ผู้หญิงคนนี้เธอถูกฆาตกร 3 คนที่ตุยไปแล้วฟื้นกลับมาไล่คิว และไม่ว่าเธอจะจัดการมันสักกี่รอบมันก็ไม่มีทางตุย นี่จะเป็นเรื่องราวที่เล่าถึงเมืองเซดี้ไซด์เมืองเล็กๆในสหรัฐอเมริกาในปี 1994 เป็นเมืองที่มีเหตุฆาตกรรมบ่อยมาก ซึ่งต่างกับเมืองข้างๆอย่างซันนี่เวลเมืองที่มีแต่คนรวยและความสงบสุขดีน่าสาวจาก high school เซดี้ไซด์เธอเนี่ยไปเคลียร์ใจกับแซมสาวจากซันนี่เวลแฟนเก่าของเธอที่งานไว้อาลัยขณะที่เธอและพวกนักเรียนจากเซดี้ไซด์กำลังนั่งรถโรงเรียนกลับพวก high school จากซันนี่เวลมันก็ตามมากวนทีนพวกเซดี้ไซด์ซึ่งนำโดยแฟนใหม่ของแซมกวนไปกวนมารถของซันนี่เวลที่มีแซมนั่งอยู่เนี่ยมันก็เกิดอุบัติเหตุตกข้างทางทำให้แซมเนี่ยดันไปจับเข้ากับกระดูกปริศนาจนถูกแม่มดสาปและส่งฆาตกรที่ตุยไปแล้วให้ฟื้นกลับมาไล่ล่าเอาชีวิตแซมส่งมาคนเดียวแซมไม่ว่านี่ส่งมาถึง 3 โหดเกินคุณนะด้วยความที่ดีน่ายังมีเยื่อใยให้แซมอยู่จึงพาแซมหนีจากฆาตกร 3 คนที่ตามไล่คิวนี่เป็นหนังไตรภาคสุดระทึกขวัญไล่คิวน้ำแดงสาดกระจายที่ดัดแปลงมาจากนิยายของ R.L. Stine ซึ่งจะมีทั้งหมด 3 ภาคที่เล่าเรื่องในช่วงเวลาที่แตกต่างกันแต่มีเหตุการณ์บางอย่างที่เชื่อมต่อถึงกันโดยในภาคนี้ก็ทำออกมาได้น่ากลัวตื่นเต้นลุ้นระทึกไปกับตัวละครว่าจะรอดไหมฉากไล่คิวก็ทำออกมาได้ตื่นเต้นฉากการคิวก็น้ำแดงฉ่ำใครอยากรู้ว่าเรื่องราวสุดโหดนี้จะจบลงยังไงไปติดตามกันได้ในหนังเรื่อง Fear Street 1994 ซึ่งหนังจะมีการผูกปมและทิ้งปมใหญ่ไว้ให้กับหนังภาคต่อไปซึ่งจะเล่าเรื่องย้อนกลับไปในปี 1978 เรื่องราวจะเป็นยังไงไว้เดี๋ยวมารีวิวนะ
Holy shit.